วันนี้ครูมาพบกับพวกเรานะคะในหัวข้อสามกฎทรงพลังในจักรวาลบันดาลทุกสิ่งนะคะแล้วก็ จะเอ่อเปิดเผยว่าทำไมนะคะ ใครหลายคนที่ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วไม่ได้ผลนะคะ เอ่อ หลายคนนะคะที่ inbox มาถามครูว่า ครูขา ขอวิธีเสกแบบ ได้เงินเร็วๆได้ไหมคะ ครูขาช่วยสอนวิธีเสกแบบเร็วๆได้ไหมคะหนูใช้กฎแรงดึงดูดมาหกเดือนแล้วยังไม่ได้ผลเลย อ่าเสียงครูดังชัดเจนใช่ไหมคะวันนี้ไม่ได้ติดไมค์ อ่า สวัสดีพวกเราทุกๆคนค่ะ วันนี้พบกันแบบวันนี้ยืนนะอ่าวันนี้ฉลองค่ะตั้งกล้องใหม่นะคะโอโอเคครูชอบแบบยืนมาก สวัสดีค่ะคุณธงชัยวันนี้คุณธงชัยเข้ามาตัดริบบิ้นครูหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณเก่งสวัสดีค่ะคุณตวงสวัสดีค่ะคุณพัชรีสวัสดีค่ะอ่ะโอเคไปตามเพื่อนเลยนะคะเสียงดังชัดเจนใช่ไหมคะแสบแก้วหูไหม อ่าไปตามเพื่อนมา วันนี้นะคะจะบอกพวกเรานะคะว่าสามกฎทรงพลังในจักรวาลมีอะไรบ้างนะคะสามกฎนี้จะทำงานร่วมกัน ครูจะอ่า จะทำงานร่วมกัน ไม่ใช่กฎแรงดึงดูดอยู่กฎเดียวนะคะ แต่พวกเราเข้าใจและรู้จัก ว่ากฎแรงดึงดูดคือกฎเดียว นะคะจริงๆแล้ว กฎสามกฎนี้ทรงพลังมากในจักรวาลและเขาทำงานร่วมกันปราศจากกฎใดกฎหนึ่งนะคะไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้เออ ทำให้เกิดเป็นรูป รูปธรรมขึ้นมาได้ฉะนั้นสามกฎนี้ทำงานร่วมกันนะคะ อ่ะตามเพื่อน แล้วจะตอบข้อสงสัยว่าทำยังไงทำไมหนูถึงแบบดึงดูด อ่าเราเราชอบเข้าใจว่าดึงดูดไม่ได้เลยค่ะครูเราเราเข้าใจว่าคำว่าดึงดูดเนี่ยคือดึงดูดเฉพาะเรื่องดีๆแล้วกฎแรงดึงดูดจะทำงานก็ต่อเมื่อเราสามารถดึงดูดเรื่องดีๆได้อันนั้นไม่ใช่เดี๋ยวจะมาไขข้อข้องใจกันตรงนี้ นะคะเออนะอ่ะแชร์ค่ะ เรียนฟรีจ่ายค่าหน่วยกิตด้วยการแชร์นะ เสียงครูดังชัดเจนนะ อ่ะเจอพวกเราแป๊บหนึ่ง นะคะ โอเคนะคะ สามกฎนะคะที่ ทำงานร่วมกันนะคะ กับกฎแรงดึงดูดมีอะไรบ้างสามกฎนี้คือกฎที่ใหญ่คือกฎที่ทรงพลังอำนาจในจักรวาลนะคะหนึ่งคือกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะพวกเรารู้จักแต่กฎแรงดึงดูดอ่ะเออนะคะแต่ถ้าปราศจากอีกสองกฎแล้วก็จะไม่มีสิ่งใด เกิดขึ้นได้เลย อ่ะหนึ่งคือกฎแรงดึงดูดนะคะสองกฎแห่งการจงใจสร้างนะสองกฎแห่งการจงใจสร้างสามกฎแห่งการรับ โอ้ขนลุก นะคะวันนี้สอนมูลค่าสูงมากฉะนั้นช่วยกันแชร์ออกไป อ่ะแล้วมาไขข้อข้องใจกันว่า ครูขา ทำไมหนูแบบ มีวิธีเสกได้เร็วๆไหมคะรอไม่ไหวแล้วค่ะ เออใช้มาตั้งนานแล้วค่ะครูขาไม่เห็นได้ผลเลยค่ะจะเลิกใช้แล้วค่ะ กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันมีจริงเหรอคะครู มันแบบมันทำงานได้จริงๆเหรอคะครูลืมเปิดแอร์เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะโอเค นะคะเออจะบอกแบบนี้ว่ากฎแรงดึงดูดทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะแล้ว ใช่ว่าจะมีแต่กฎแรงดึงดูดที่ทำงานในจักรวาลนี้นะคะสามกฎนี้ทำงานร่วมกันนะคะ หนึ่งคือกฎแรงดึงดูดเปรียบเสมือนกฎแรงดึงดูดก็คือ เราเชื่อมกับกฎแรงดึงดูดด้วยความรู้สึกของเราใช่ไหมคะ นอกจาก กฎแรงดึงดูดแล้วอีกหนึ่งกฎที่คุณ จะทำงานร่วมกันคือกฎแห่งการจงใจสร้าง อ่ะย้อนกลับไปเราเชื่อม กับกฎแรงดึงดูดด้วยความรู้สึก ใช่ไหม ความรู้สึก คุณรู้สึกไม่ใช่แค่ความคิดนะ แค่ความคิดย้ำคิดย้ำทำเมื่อไหร่เกิดเป็นความรู้สึกใช่ไหมคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณประหม่าคุณกำลังจะขึ้นเวทีคุณกำลังไปเจอลูกค้าคนสำคัญคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะปิดดีลเขาได้ คุณกลัว ว่าคุณจะไม่สำเร็จในดีลนี้ คุณรู้สึกไปแล้วเนี่ยค่ะความรู้สึกที่รู้สึกไปแล้วนะคะที่คุณรู้สึกไปแล้วนั่นแหละ นะคะแล้วจะดึงดูดได้ยังไงความรู้สึกเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นคือกฎแห่งการสร้าง เมื่อไหร่ที่คุณ ก่อนที่เราจะรู้สึกเราเริ่มคิดก่อนใช่ไหม อ่าทันครูไหมคะ ก่อนที่คุณจะรู้สึกคุณเริ่มคิดก่อนความคิดนั่นแหละคือการสร้าง คุณได้สร้าง คุณได้สร้าง เรื่องราว สร้างคำตอบ สร้างผลลัพธ์ จากความคิดของเรา ซึ่งก็คือกฎแห่งการสร้าง นะคะและเราไม่ได้ทำงานคนเดียว จักรวาลนะคะก็ทำงานร่วมกับเราเมื่อไหร่ที่คุณส่งความคิดออกไป นะคะจักรวาลก็ร่วมสร้างพร้อมกับเราขึ้นมาทันที นี่คือกฎที่สองค่ะกฎแห่งการสร้าง งงไหมงงไหม นั่นหมายความว่าถ้าเราปรารถนาต้องการนะคะเรื่องดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเราเราคิดแต่เรื่องที่ต้องการอยากจะเห็นใช่ไหมเราคิดแต่เรื่องที่ต้องการอยากจะ ให้เกิดในชีวิตเรา แล้วเราก็รู้สึก ฝึกตัวเองที่จะรู้สึกไปเลย ว่าได้รับแล้ว แต่หลายคนรู้สึกไม่ได้ไง ทันครูไหม เมื่อไหร่เรารู้สึกไปเลยว่าเราได้รับแล้วจักรวาล เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไปเลยว่าได้รับแล้วนี่คือกฎแห่งการสร้างนะจักรวาลก็ร่วมสร้างพร้อมกับเรา แล้วเมื่อไหร่ที่เราปล่อยวางวางใจ เห็นไหมปล่อยวางและวางใจ นี่คือคุณอนุญาต รับ คือกฎแห่งการอนุญาตหรือกฎแห่งการรับ คุณอนุญาตตัวเองเปิดรับด้วยการปล่อยวางและวางใจเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณได้รับแน่นอน คุณได้รับตั้งแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมว่าไม่ใช่แค่กฎแรงดึงดูดโดดโดดกฎเดียวที่ทำงานสามกฎนี้ทำงานร่วมกัน ตลอดเวลา หมายความว่า นะคะ ทุกความคิดของเรา นะคะเริ่มจากความเชื่อของเราก่อน ความเชื่อของเราส่งออกมาเป็นกระบวน ความเชื่อของเราทำให้เกิดกระบวนความคิดใช่ไหมคะและความคิด ทำให้เรารู้สึก ความคิดคือการสร้าง เราเองที่สร้างกฎนี้ร่วมกับจักรวาล เราไม่รู้ตัว เราไม่รู้เฮ้ยนี่ นี่คือกฎแห่งการสร้างเหรอคะครูใช่ จำได้ไหมครูบอกกับพวกเราเสมอว่าทุกความคิดของคุณคือการสร้าง ถ้าวันนี้คุณเราคิดเรื่องดีๆเราเรา มองเห็นแต่ภาพที่เราอยากจะเห็นให้เกิดขึ้น คุณกำลังสร้างอนาคตของคุณ จำได้ไหมคะต่อให้วันนี้ยังไม่เกิดแต่คุณได้สร้างอนาคตของคุณ เรียบร้อยแล้วจากความคิดของคุณ และเราไม่ได้ทำงานคนเดียว หัวใจอยู่ตรงนี้ความสำคัญอยู่ตรงนี้ว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียว จักรวาลทำงานร่วมกับเรา เมื่อไหร่เราเริ่มคิด ส่งความปรารถนาต้องการออกไปเป็นความคิดก่อน นะคะฝึกตัวเอง เราได้สร้างสิ่งนั้นขึ้นแล้ว จักรวาลก็ร่วมสร้างกับเรา นี่คือกฎแห่งการสร้าง พอสร้างเสร็จเราเริ่มรู้สึกเราฝึกตัวเองเฮ้ยเริ่มเก่งเริ่มรู้สึกแล้วค่ะครูรู้สึกแล้วเชื่อมั่นรู้สึกไปแล้วว่าได้รับไปแล้ว ตื่นเต้นขนลุกเรียบร้อยแล้วได้รับไปแล้วมาเพียงเสี้ยวขณะหนึ่ง แล้วจากนั้นคุณก็ปล่อยวางวางใจ ก็ได้รับแล้วอ่ะเออได้รับแล้วอ่ะ นะคะรอให้ภาพสามมิติเกิดขึ้นมาทีหลัง ได้รับไปก่อน เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกได้แบบนี้ คุณกำลังอนุญาตตัวเองรับผลลัพธ์ค่ะคุณกำลังอนุญาตตัวเองเปิดรับนั่นคือการปล่อยวางและวางใจ นะคะมีความสุข ไม่วิตกกังวลไม่เครียด ไม่คาดหวัง เห็นไหมปล่อยวางวางใจตรงข้ามกับคาดหวัง ซึ่งก็คือกฎแห่งการรับของจักรวาล ทันไหมคะ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ หลายคนบอกว่าครูขาหนูก็เข้าใจกฎแรงดึงดูดนะคะว่าเอ้ยกฎแรงดึงดูดเหรอคือแบบเออมีเชื่อขอรอรับนะคะก็คือมีสายภาพสายพูดสายเขียนเออสายสวมการเป็นเนี่ยค่ะคือกฎแรงดึงดูดทำทำงานแบบนี้นะคะใช้แบบนี้แต่หนูก็รู้สึกว่า เออแล้วก็ทำอารมณ์ให้ดีมีความสุขล่าเริงนะคะแต่หนูก็รู้สึกว่ายังดูดอะไรไม่ได้เลยค่ะครู อ่านะคะวันนี้จะมาบอกพวกเราตรงนี้ ใช่ค่ะคุณเข้าใจ ไม่ผิดคุณเข้าใจถูกแต่ไม่ได้ทั้งหมด คุณเข้าใจเพียงบางส่วน คนส่วนใหญ่ก็เข้าใจแบบนี้ คนคนส่วนใหญ่ที่เขาใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลเพราะเขาก็เข้าใจแค่นี้ เข้าใจถูกแต่ไม่จบไงเข้าใจยังไม่จบ ทันไหมคะ เออใช่กฎแรงดึงดูดเครื่องมือที่จะสร้าง ดึงดูดสิ่งดีๆเรื่องราวให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะก็มีสายพูดสายภาพสายเขียนสายสวมการเป็นใช่นี่คือเครื่องมือ ที่เราใช้สร้างดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา นะ เครื่องมือแปลว่าอะไรแปลว่าตัวเชื่อมใช่ไหมสร้างการกระทำสร้างความรู้สึกให้เกิด แต่หัวใจสำคัญการใช้กฎแรงดึงดูดคุณสังเกตไหมว่าในแต่ละวันคุณมีทั้งอารมณ์ลบๆและอารมณ์บวกๆคุณบอกครูว่าใช่ค่ะครูหนูรู้ว่ามีทั้งสี่เครื่องมือแต่หนูก็ไม่สามารถแบบทำอารมณ์ให้มีความสุขได้ตลอดเวลาหนูก็ไม่สามารถควบคุมให้แบบว่าคิดบวกได้ตลอดเวลานะคะก็ยังมีอารมณ์ลบๆก็ยังมีอารมณ์น้อยก็ยังมีอารมณ์แบบเศร้าก็ยังมีอารมณ์วิตกกังวล แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องวางใจหรือปล่อยวางยังไง แล้วก็ทำไม่เป็น พอพอวางใจหรือปล่อยวางได้แป๊บนึงอ้าวกลับมาวิตกกังวลคาดหวังอีกแล้ว สงสัยไหมคะว่าคุณเป็นหรือเปล่า เป็นค่ะอ่ะใครเป็นพิมพ์มาเลยค่ะว่าเป็นไหม รู้ค่ะว่ามีสี่เครื่องมือนี้ ใครๆเขาก็สอนบอกว่ามีสี่เครื่องมือนี้แต่ทำไมยังดูดไม่ได้คะ เขียนก็เขียนแล้วพูดก็พูดแล้วจินตนาการก็จินตนาการแล้ว สวมการเป็นก็ทำแล้วค่ะ แต่ทำไมยังดูดไม่ได้เอาใครเป็น อยากจะเสกได้เร็วๆค่ะอยากจะเป็นสายเสกแต่ทำไมยังเสกไม่ได้ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะถึงจะเสกได้ อ่ะเป็น อ่ะใครเป็นพูดพิมพ์มาเลยค่ะเป็นก็พิมพ์มาเลย อ่ะใครตอบครูได้ไหมคะ นอกจากคุณจะใช้เครื่องมือนะคะที่เป็นเวิร์กช็อปที่คุณใช้สร้างดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว อะไรที่เป็นหัวใจสำคัญอยู่เบื้องหลังการใช้เครื่องมือ ถ้าคุณรู้ว่าความรู้สึกของเรา นะคะใช้เชื่อมโยง ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณฝึกที่จะมีความสุขคุณฝึกที่จะร่าเริงคุณฝึกที่จะ เบิกบานหลั่นล้าแต่มันทำไม่ได้ตลอดนะคะครู แล้วมันไม่มีอารมณ์ที่จะฝืนนะคะ มันฝืนไม่เป็นนะคะมันฝืนไม่ได้ ก็มันไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะทำได้ค่ะ มันก็เลยแบบว่ามีเดี๋ยวเดี๋ยวบางช่วงก็แบบว่าเอออารมณ์ดีเดี๋ยวบางช่วงก็เออเริ่มแบบนอยก็สลับไปสลับมาแบบนี้ ประเด็นคือ ทำยังไงคุณถึงจะควบคุมอารมณ์คุณให้เบิกบานได้หลั่นลาได้มีความสุขได้ตลอดเวลา ต่อให้คุณจะรู้จักการใช้เครื่องมือ นะคะการใช้กฎแรงดึงดูด สายภาพสายพูดสายเขียนสายสวมการเป็นต่อให้คุณใช้เครื่องมือครบแต่คุณควบคุมอารมณ์คุณไม่ได้ คุณจึงดูดไม่ได้ ประเด็นคือคุณต้องฝึกค่ะคุณต้องรู้หลักการคุณต้องรู้ปรัชญาในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง และพวกเรารู้หรือเปล่าคะว่า อารมณ์ของเราเกิดจากอะไร อารมณ์เศร้า อารมณ์เสียใจ อารมณ์นอยอารมณ์ผิดหวัง อารมณ์สิ้นหวัง หรืออารมณ์ที่มีพลังมีความหวังมีความมุ่งมั่นไปต่อกระตือรือร้นเชื่อมั่นในตัวเอง รู้สึกเบิกบานผ่อนคลาย รู้สึกวางใจ เห็นไหม ทำยังไงคุณถึงจะมีอารมณ์บวกๆอยู่กับตัวได้ตลอด คุณต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน นะคะ ที่เข้าใจมาไม่ใช่ว่าผิดถูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมดคุณรู้แค่บางส่วนคุณเข้าใจแค่บางส่วนคุณไม่ได้เข้าใจทั้งหมด หลายท่านสอนว่า ครูบาอาจารย์หลายท่านสอนให้เรามีความสุขนะคะว่าให้เราฝึกมีความสุขมีความสุข เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆได้ เข้ามาในชีวิต แต่ไม่มีใครสอนให้คุณออกจากความทุกข์ก่อน มีบางคนถามครูว่า ครูบาอาจารย์ทุกคนก็สอนให้มีความสุขเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ตอนนี้หนูทุกข์มากค่ะ หนูอยาก จะออกจากความทุกข์ยังไงจะเปลี่ยนยังไงมันทุกข์ขนาดนี้มันจะไปมีความสุขได้ยังไง มีใครสอนคุณหรือเปล่า ให้คุณออกจากความทุกข์ก่อน แล้วสร้างความสุข ในขณะที่เรามีความทุกข์คุณจะสร้างความสุขได้ยังไงถ้าคุณไม่รู้จักวิธีการออกจากความทุกข์ก่อน ต่อให้คุณแก้ปัญหาไม่จบแต่คุณต้องรู้จักวิธีออกจากความทุกข์ก่อนเพื่อที่จะอนุญาตตัวเองให้มีความสุขได้ ทันไหม นี่เข้าใจกันให้เข้าใจกันให้จบ นะคะเข้าใจกันให้จบไม่งั้นคุณงง ที่เราติดกันทำไมคนหลายคนพยายามใช้กฎแรงดึงดูดแต่คุณทำไม่สำเร็จคุณรู้แต่เครื่องมือ คุณรู้วิชาคุณรู้วิธีใช้เครื่องมือ แต่คุณไม่รู้หัวใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการใช้เครื่องมือ จริงไหมคะ เบื้องหลัง เคล็ดลับ ความลับที่ถูกซ่อนปิดไว้ของการใช้เครื่องมือกฎแรงดึงดูดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น เวิร์กช็อป นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสายพูดสายภาพสายเขียนสายสวมการเป็น อะไรที่อยู่เบื้องหลังเครื่องมือเหล่านี้ที่มีพลังอำนาจมากกว่าการใช้เครื่องมือ นั่นคือการที่เราต้อง ต้องอะไรคะ อ่ะใครตอบครูได้ ต้องอยู่ในสภาวะงดงาม แล้วทำอย่างไรเราถึงจะสามารถอยู่ในสภาวะงดงามได้ มากที่สุดอย่างน้อย เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ทำยังไงเราถึงจะออกจากความทุกข์เราได้ แล้วสร้างความสุขได้หรือมีความสุขได้ ตอนนี้ที่มีความสุขไม่ได้เพราะคุณยังออกจากความทุกข์คุณไม่ได้ คำว่าออกจากความทุกข์คุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนั้นๆให้จบหมดสิ้น ต่อให้ยังมีปัญหาคุณก็สามารถออกจากความทุกข์คุณได้ ทันไหมคะ ในวันที่ครูได้รับ inbox นะคะของคนคนนี้นะคะเธอบอกเธอถามครูว่า ครูขา เขาอะมีความทุกข์แสนสาหัสมากนะคะ เขาพยายามที่จะใช้กฎแรงดึงดูดในการแก้ไขปัญหาของเขาแต่เขาใช้ไม่ได้ผลเพราะเขาทุกข์มาก ใครๆก็บอกว่าต้องมีความสุขต้องมีความสุขถึงจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆได้แต่ทำยังไงหนูถึงจะมีความสุขคะครู มันทุกข์มันทุกข์มากอ่ะเออแล้วมันจะออกไปมีความสุขได้ไง ครูเข้าใจครูเข้าใจเธอเลยนะครูเข้าใจเธอเลยว่าเออจริง คุณต้องเรียนรู้วิธีการออกจากความทุกข์ก่อนค่ะ ใช่ไหมคะ ซึ่งครูสอนไว้ในโปรแกรม ในโปรอ่าในคอร์สปรัชญาสภาวะงดงามนะคะ ครูสอนไว้ในคอร์สปรัชญาสภาวะงดงาม ขั้นพื้นฐาน ปรัชญาสภาวะงดงามคืออะไร ปรัชญาสภาวะงดงามคือปรัชญาที่ ช่วยมนุษย์ใช้ในการดำรงชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสำเร็จ เป็นคนไม่สำเร็จไม่ว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ปรัชญาสภาวะงดงามเป็น Miracle of Life เป็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตถ้าคุณรู้จักการใช้คุณรู้หลักการและคุณก็ฝึกปฏิบัติ นะคะตาม คำสอนตามหลักที่เราเรียนรู้กันมา คุณจะรู้จากวิธีการออกจากปัญหา คุณจะรู้วิธีการเปลี่ยนสภาวะอารมณ์คุณจะรู้วิธีการนำพาตัวเอง มีความสุข อยู่ในสภาวะงดงาม เมื่อไหร่คุณอยู่ในสภาวะงดงามได้คุณจะสามารถควบคุมอารมณ์คุณได้ใช่ไหมคะควบคุมอารมณ์คุณได้ควบคุมความรู้สึกคุณได้ควบคุมความรู้สึกคุณได้ควบคุมผลลัพธ์ได้ นะควบคุมการกระทำคุณได้ จริงไม่จริง จริงไหมใครเรียนแล้วตอบครูด้วย เนี่ยค่ะ คำตอบก็คือทำไมคุณใช้กฎแรงดึงดูดทุกเครื่องมือแล้วคุณใช้ไม่ได้ผล นะคะ เพราะเบื้องหลังของการใช้เครื่องมือคือสภาวะงดงาม หลายคนรู้คือความสุขใช่แต่ทำยังไงคุณถึงจะมีความสุข ทำยังไงคุณถึงจะออกจากปัญหาได้ ทำทำยังไงคุณถึงจะวางปัญหาแล้วออกจากปัญหาแล้วก้าวมา ฝั่งของความสุขได้ มีสอนในปรัชญาสภาวะงดงามขั้นพื้นฐานค่ะทุกคนสามารถเรียนได้ไม่เกี่ยวกับศาสนาไม่เกี่ยวกับ อะไรคนไม่มีศาสนาก็เรียนได้เพราะปรัชญา นี้นะคะปรัชญาสภาวะงดงามคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจริงๆเป็นปรัชญาที่ทุกชาติ ทุกชาติ ทุกภาษานะคะ เอาเป็นว่าเป็นปรัชญาสำหรับ มนุษยชาติละกันสำหรับมนุษย์ทุกคนนะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะมีศาสนาอะไรนะคะไม่จำเป็นว่าคุณจะเป็นสัญชาติใดนะคะเพราะว่าปรัชญาสภาวะงดงามเราสอน โอ้ ให้กับผู้คนมากมายหลากหลายเชื้อชาติเพราะไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาเลย นะทุกคนสามารถเรียนรู้ได้และเป็นสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนตามหา จริงไหมคะอ่าทุกคนบอกว่าจริงหมดเลยใช่ครับนี่ครูจะบอกว่าครูดีใจมากเลยนะลูกศิษย์ของครูคนนี้ เขา ติดอยู่สภาวะทุกข์มานาน เพิ่งปลดตัวเองได้ในคอร์สปรัชญาสภาวะงดงามจริงๆ นะคะแล้วตอนนี้นะคะข่าวดีก็คือครูได้นะคะ plan เปิด ปรัชญาสภาวะงดงามเลเวลระดับที่หนึ่งที่สองเดือนกรกฎาคมเดือนหน้านะคะวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะเรียนวันเว้นวันนะคะรวมทั้งหมดสิบสองคลิปตอนนี้เซตไว้ที่สิบสองวันซึ่งอาจจะมากกว่า ใช่ไหมถ้าใครเรียนกับครูรู้แล้วจะรู้ว่าครูชอบแถม เออ นะคะทำไมโอ้โหถ้าเรียนกันขนาดนี้สิบสองวันแสดงว่าข้อมูลแน่นปึกแน่ แต่คอร์สนี้นะคะ เลเวลหนึ่งกับสองแตกต่างจากขั้นพื้นฐานยังไงแตกต่างตรงที่ครูจะไขกุญแจเปิดพระคลังสวรรค์ให้พวกเราดู ว่าเราสามารถ เรามีกุญแจนั้นอยู่ในมือเราสามารถ เชื่อมโยงและดึงดูดความมั่งคั่งได้ บอกแล้วว่าปรัชญาสภาวะงดงามอยู่เบื้องหลังการใช้เครื่องมือของกฎแรงดึงดูด ทุกตัว ต่อให้คุณใช้เครื่องมือเก่งแต่คุณควบคุมสภาวะอารมณ์ไม่ได้คุณเปลี่ยนสภาวะไม่ได้ คุณสลับไปสลับมาเล่นชักกะเย่อเดี๋ยวถูกเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบแบบนี้ใช้ไม่ได้ผล อ่ะเรารู้ตัวว่าใช้ไม่ได้ผลค่ะครูแต่ทำยังไงเราถึงจะ อยู่ในสภาวะงดงามหรือว่า อยู่ในแดนบวกตลอดเวลาไม่แบบว่าข้ามไปแดนบวกเดี๋ยวกระโดดมาแดนลบข้ามไปแดนบวกเดี๋ยวกระโดดมาแดนลบใช่ไหมเราทำแบบนี้กันใช่ไหมคะ คำตอบอยู่ในคอร์สปรัชญาสภาวะงดงามนะคะสำหรับเลเวลหนึ่งและสองนะคะเงื่อนไขคือคุณจะต้องเรียน ปรัชญาสภาวะงดงามขั้นพื้นฐานมาก่อนนะคะซึ่งเดือนนี้คุณก็ยังมีโอกาสไงรีบไปตามเรียนให้จบเรียนย้อนเรียนซ้ำเรียนย้อนเรียนซ้ำให้เข้าใจอย่าง ถ่องแท้ฮะให้ master อะไรสักอย่างไปเลยนะคะและพอเดือนหน้าครูเปิดระดับ Advanced ขึ้นระดับที่หนึ่งกับระดับที่สองคุณก็สามารถเรียนได้ วันนี้ราคา Early Bird นะคะ ถึงวันอาทิตย์นะคะ หลังวันจันทร์ก็จะเป็นราคาใหม่ทันทีนะคะเพราะอะไรเพราะข้อมูลแบบ ข้อมูลพรีเมียมมากอะ ทุกคนที่เรียนคอร์สพื้นฐานต้องต้องต้องเข้าใจแล้วแหละเพราะว่าขั้นพื้นฐานนี่ก็ สุดยอดปลดล็อกทุกคนในคลาสได้หมดแล้วนะคะทุกคนแบบ ดีใจมากเลยใช่ไหมคะที่มีโอกาสได้ร่วมคลาสนี้กับครูไหนใครดีใจพิมพ์ให้ครูดูหน่อย ว่าทุกคนโชคดีแค่ไหนที่ได้เรียนคอร์สปรัชญาสภาวะงดงามขั้นพื้นฐาน ถ้าของไม่ดีจริง นะคะครูนิกกี้ไม่กล้าพูดขนาดนี้นะคะ อ่า ฉะนั้น นะคะ ในระดับที่หนึ่งกับสองนะคะในระดับสูงขึ้นไปคุณจะรู้วิธีการเห็นไหมเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าเบื้องหลังของของอ่าเครื่องมือกฎแรงดึงดูดคือปรัชญาสภาวะงดงามแต่คุณจะใช้ยังไง จะใช้ยังไงจะเชื่อมโยงยังไง นะคะครูจะเปิดเผยวิธีการใช้ ในคลาส คอร์สปรัชญาสภาวะงดงามระดับที่หนึ่งและสองค่ะคุณจะเข้าใจทุกอย่างพอคุณเข้าใจคุณจะไม่ต้องท่องจำ พอเราเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนในระดับพื้นฐานคุณเข้าใจด้วยความเข้าใจจริงๆคุณไม่ได้แบบจำใครมาว่าเขาสอนว่าเออต้องมีความสุขแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีความสุขและต้องทำยังไงถึงมีความสุข ทุกอย่างจะมีที่มาที่ไปมีข้อมูลเปิดเผยให้คุณเข้าใจถึงราก นะคะแล้วคุณก็จะเข้าใจโดยอัตโนมัติคุณจะ ไม่กระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบแบบนี้ คุณจะสามารถตีบวกให้ขาด ตีบวกให้ขาดแล้วทะยานฟ้าได้อ่ะโอเค นะคะ คุณจะรู้วิธีว่าเฮ้ยปรัชญาสภาวะงดงามใช้ดึงดูดความมั่งคั่งได้ยังไงนี่แหละ คุณจะเปิดพระคลังสวรรค์ยังไง อยู่ตรงนี้ค่ะแล้วเจอกันในคลาส อ่าคุณเก่งบอกโชคดีมากค่ะครูที่ได้เรียน อ่าคุณรัตนาบอกฉันคือคนโชคดีคุณปริยาภาดีใจมากๆค่ะ คุณสุมนดีใจสุขใจมากค่ะที่ได้เรียนปรัชญาสภาวะงดงาม คุณธงชัยบอกว่าใช่ครับสุดยอดมากโชคดีมากเห็นไหมถ้าไม่ดีจริงครูไม่ได้แบบบอกให้ใครมาพิมพ์แบบนี้ นี่ไม่ใช่หน้าม้าครูนะเขาจะพิมพ์อย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมเออ แต่ทุกคนพูดแบบนี้บอกทุกคนพิมพ์มาแบบนี้หมดเพราะเขาประทับใจ ประทับใจในเนื้อหาในข้อมูลที่เขาได้รับและเปลี่ยนชีวิตเขาจริงๆ นะคะใครจะไปบังคับให้พวกเราพิมพ์ได้ใช่ไหม เออแบบคอร์สนี้ช่วยพวกเราได้จริงๆนะคะ เออสายใครที่ฝึกกฎแรงดึงดูดมาตั้งนานแล้วไม่ได้ผลคุณสมควรมากที่จะต้องมาเรียน นะคะแต่ต้องเรียนขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ โอเควันนี้เราเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนไทยได้ตื่นรู้นะคะให้เขาเริ่มเข้าใจกันจริงๆสักทีว่าเอ้ยทำไมคุณทำเวิร์กช็อปนะคะคุณทำทั้งสายภาพสายพูดสายเขียน แต่คุณดึงดูดเรื่องดีๆไม่ค่อยได้แล้วก็คุณดึงดูดได้ช้านะคะนั่นคือคุณต้อง รู้จักปรับสภาวะอารมณ์ของคุณ ซึ่งครูสอนนะคะครูสอนละเอียดมากในคอร์สปรัชญาสภาวะงดงามคุณควบคุมอารมณ์คุณได้คุณควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตคุณได้ จริงไหม โอเควันนี้เจอพวกเราแค่นี้นะคะแล้วก็ค่อยเจอกันตอนเช้าโอ้ยตอนนี้ครูชอบยืนไลฟ์มาก แล้วพบกันใหม่นะช่วยกันแชร์คลิปด้วยนะคะ อ่ะเห็นไหมคุณปริยาภาบอกว่าตัวจริงค่ะประทับใจจริงๆเออบอกแล้วคอร์สนี้นี่เป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตของจริง นะคะโอเคแล้วพบกันใหม่ค่ะวันนี้ครูนิกกี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ